คุณผู้ชมบำรุงสุขภาพกันหน่อยดีกว่าค่ะวันนี้ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าใช้ตับใช้ไตมาอย่างหนักแล้วมีตัวช่วยบำรุงกันค่ะ
เรื่องของสุขภาพต้องดูแลทั้งจากภายในและภายนอกนะคะ วันนี้คุณอู๋มีเคล็ดลับดีๆมาบอกต่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้อยากมาแชร์ประสบการณ์นะสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องไตนะครับทั้งที่เกิดกับตัวคุณเอง
อืม
และกับคนที่คุณรักนะครับ ให้กลับมามีสุขภาพไตที่ดีขึ้นนะฮะผมเนี่ยมีญาติท่านหนึ่งฮะใช้ชีวิตหนักมากเลย
อืม
ทั้งสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์บ่อยนะฮะกินอาหารค่อนข้างมีรสเค็มจัดครับ นอนน้อยนะฮะอยู่มาวันหนึ่งเริ่มมีอาการขาบวม
อืม
ตัวบวมฮะตื่นมาปัสสาวะกลางดึกบ่อยๆฮะ
อืม
ทำอะไรก็เลยเหนื่อยง่ายนะครับ ปวดเอวโดยเฉพาะเอวบริเวณด้านหลังนะฮะ
อืม
จนต้องรีบไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญครับ พบว่าเขากำลังมีปัญหาเรื่องไตเรื้อรังครับ ซึ่งอาการที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่เป็นระยะที่เรียกว่าหนักมากแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
ผมเองเป็นเจ้าของโรงงานจึงตัดสินใจทำผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลเรื่องไตโดยเฉพาะเลยนะครับ
อืม
ผมระดมนักวิจัยทุกคนเลย อันนี้เป็นโรงงานผมเองนะฮะ
โอ้
ผมดูแลทุกกระบวนการนะฮะตั้งแต่งานวิจัยการคัดสรรวัตถุดิบการควบคุมกระบวนการผลิตนะฮะการควบคุมคุณภาพนะฮะผมระดมนักวิจัยทุกคนใช้ความรู้ทั้งหมดจนได้สูตรที่เห็นผลเลยฮะตัวนี้เลย
อืม
มีดีฮะ
ค่ะ
มีดีเป็นสูตรที่ผมพัฒนาล่าสุดมีความบริสุทธิ์และความเข้มข้นมากขึ้นนะฮะ
อืม
ใช้สารสกัดธรรมชาติ 100% เพื่อดูแลเรื่องไตมากกว่า 10 ชนิดนะฮะสารสกัดที่ผมใช้จะลดการทำงานหนักของไตครับมีส่วนช่วยเรื่องการขับสารพิษขับของเสียออกจากร่างกายครับมีส่วนช่วยลดอาการบวมและปัสสาวะที่ผิดปกตินะครับ
อืม
มีส่วนช่วยฟื้นฟูทำให้ไตแข็งแรงครับกินง่ายแค่วันละ1แคปซูลนะฮะหลังจากที่ญาติผมได้ลองทานมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย
เป็นยังไงคะ
เขากลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นครับอาการต่างๆที่เคยเป็นมันดีขึ้นครับนอนหลับได้สบายขึ้นกลับมาดูดีขาไม่บวมนะสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นนะครับล่าสุดกลับไปตรวจกับผู้เชี่ยวชาญฮะผู้เชี่ยวชาญถามเขาเลยว่าไปทำอะไรมาเพราะตอนนี้ค่าไตของญาติผมเนี่ยกลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วนะครับญาติผมดีใจมากเลยฮะผมเองก็มีความสุขนะฮะที่เห็นญาติกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอีกครั้งนะครับดังนั้นใครก็ตามที่มีปัญหาอย่างที่ผมเล่าไปมีความกังวลเรื่องไตและคุณลองมาแล้วหลากหลายวิธีแล้วยังไม่เห็นผลนะอยากให้มีสุขภาพไตที่ดีขึ้นอยากให้ลองเปิดใจกับมีดีตัวนี้ดูนะครับวันนี้ผมเป็นเจ้าของมาเองจัดโปรโมชั่นพิเศษสุดๆมาให้นะฮะมีดี2กล่องปกติทานได้2เดือน
อ๋อ อา
ราคาเกือบ 2,000 บาทนะฮะ
โอ้
วันนี้ผมลดเหลือเพียง 1,190 บาทนะฮะยังไม่พอนะเฉพาะ99ท่านแรกที่โทรทันนะผมจะแถมให้อีก1กล่องครับ
โอ้โฮ โอ้โคุ้มมากค่ะ
2 กล่องครับ
ยังไม่พอ
ยังไม่พอฮะ3 กล่องครับ
อีก โอ้โฮ
4 กล่องครับ
โอ้โฮ พี่อู๋
เป็น 2 แถม
<chuckles>
4 แต่อย่างที่บอกต้องพิเศษสำหรับรายการนี้นะฮะผมขอมอบเพิ่มเติมให้เป็นของขวัญนะฮะ
ค่ะ
ให้เป็นรังนกแท้พร้อมดื่มเกรดพรีเมียมนะฮะหอมอร่อยเสริมภูมิคุ้มกันชะลอวัยให้อีก 6 ขวดนะฮะ
โอ้โฮ จุก ๆ เลย
จุกๆไปเลยวันนี้โปรโมชั่น 2 แถม 10 ไปเลย 1,190 บาททั้งหมดนี้คุณจ่ายเพียง 1,190 บาทเท่านั้นโทรมาที่เบอร์ 024815690 ครับ 024815690 Line @AU90 นะฮะอย่าลืมตัวแอดนำหน้านะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางหรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้นะฮะหลายคนครับมองข้ามปัญหาเรื่องไต
อืม
คิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่ไตอยู่ในตัวเรานะลองเช็คตัวคุณเองดูนะว่าปวดเอวบริเวณด้านหลังไหมลองกดดูนะแต่ก่อนเนี่ยผมกดไม่ได้นะตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่าค่าไตผมสูงเกินมาตรฐาน
อา จริงค่ะ ค่ะ อืม
ผมทานด้วยตัวเองครับตัวนี้นอกจากให้ญาติผมทานแล้วตัวนี้ผมก็มีปัญหานะครับเรื่องเอวเรื่อง
อ๋อ
ไตข้างหลังนะครับ
ค่ะ
ค่าไตผมกลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วนะฮะ
อืม
วันนี้โปรโมชั่นจากประสบการณ์เลยแนะนำให้เลยฮะมีดี2กล่องทานได้2เดือนราคาเกือบ 2,000 บาทลดเหลือเพียง 1,190 บาทเท่านั้นนะครับตอนนี้ทีมงานยกป้ายเหลือไม่ถึง15สายสุดท้ายแล้ว
โอ้โฮ ไวมาก
15 สายสุดท้ายโทรทันแถมฟรีให้อีก4กล่องลังนกแท้พร้อมดื่มอีก6ขวดนะครับเป็น2แถม10กินยาวๆได้เลยนะครับราคา 1,190 บาทนะครับโทรมาที่เบอร์ 024815690 ครับ 024815690 Line @AU90 นะครับสแกน QR Code ที่หน้าจอได้มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสารสกัดที่ผมใช้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
อืม
100% นะครับมีส่วนช่วยลดการทำงานหนักของไตนะครับมีส่วนช่วยเรื่องการขับสารพิษขับของเสียออกจากร่างกายนะครับมีส่วนช่วยลดอาการบวมและปัสสาวะที่ผิดปกตินะฮะกลางคืนไม่ควรลุกไปปัสสาวะบ่อยเกิน1ครั้งนะครับมีส่วนช่วยฟื้นฟูทำให้ไตแข็งแรงกินง่ายแค่วันละ1แคปซูลนะฮะโปรโมชั่นวันนี้แนะนำให้เลยญาติผมก็ทานผมก็ทานนะฮะ2แถม10 1,190 บาทนะฮะ024815690 ครับ 024815690 Line @AU90 มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมีดีเนี่ยเป็นสูตรที่ผมพัฒนาล่าสุด
อื
มีความบริสุทธิ์และความเข้มข้นมากขึ้นนะฮะใช้สารสกัดธรรมชาติ
ม
100% ที่ดูแลเรื่องไตมากกว่า10ชนิดนะครับอ้าวทีมงานยกป้ายบอกแล้วสายหมดแล้วฮะ
ฮะ หมดแล้วเหรอคะ ทำไงอะ
โซเอาไปเรียบร้อยแล้วเอายังไงดีเอางี้ผมเป็นเจ้าของมาเองนะครับเมื่อกี้เพิ่มให้สุดๆไปแล้วผมต่อให้50เซต
อืม ยังไงดี ค่ะ โอ้โฮ
กับเวลาที่เหลืออยู่ประมาณ1นาทีกว่าๆคุณต้องรีบโทรให้ทันนะ2แถม10ราคานี้
ค่ะ
1,190 บาทต่อให้50เซตนะฮะหมดแล้วหมดเลย 4815690 นะครับ 024815690 Line SIAU90 มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ 2 กล่องนะครับ แถม 4 กล่องรังนกอีก 6 ขวด เป็น 2 แถม 10 1,190 บาท ราคานี้สุดคุ้มนะครับ 024815690 ครับ 024815690 Line SIAU90 มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพิเศษให้รายการนี้ที่ผมมอบเป็นของขวัญเพิ่มเติมให้เป็นรังนกแท้พร้อมดื่มเกรดพรีเมียมนะครับ หอมอร่อยเสริมภูมิคุ้มกันชะลอวัยให้อีก 6 ขวดนะ
โอ้โฮ
2 แถม 10 ทั้งหมดนี้คุณจ่ายเพียง 1,190 บาทนะผมเป็นเจ้าของโรงงานมาเอง มั่นใจได้นะ โรงงานมีมาตรฐานจาก GHP HACCP โปรโมชั่นวันนี้ 2 แถม 10 1,190 บาทนะฮะ 024815690 ครับ 024815690 Line SI AU90 มีบริการเก็บเงินปลายทางนะฮะใครก็ตามที่มีปัญหาอย่างที่ผมเล่าไปมีความกังวลเรื่องไต หรือคุณลองมาแล้วหลากหลายวิธีแล้วยังไม่เห็นผลนะฮะอยากให้มีสุขภาพไตที่ดีขึ้นอยากให้ลองเปิดใจกับ
ค่ะ
MEDEE ดูนะครับ2แถม 10 ไปเลย ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง 1,190 บาทนะครับ รีบโทรมาตอนนี้ราคาสุดคุ้มให้แค่รายการนี้หมดแล้วหมดเลยนะ 024815690 ครับ Line AU90 มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ
ถ้าใครอยากจะบำรุงไตก็เชิญได้เลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมอีกสักครู่ก็อย่าลืมติดตามนะครับสปอร์ตไลฟ์สไตล์34 ที่ได้พิธีกรใหม่มาประเดิมวันแรกไปแล้วเมื่อวานนี้ นั่นก็คือคุณแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนที่ประกบคู่กับน้องแฟรี่ วันนี้ปฏิบัติหน้าที่ต่อนะ 2 คนเสิร์ฟข่าวกีฬาข่าวไลฟ์สไตล์เจาะลึกรอบด้านแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ส่วนใครที่ยังอินกับหลายประเด็นที่เราคุยกันในข่าวอรุณอมรินทร์แล้วยังไม่จุใจ เอาประเด็นไปขยายต่อวันนี้วันแรกเช่นเดียวกันนะครับที่เราจะจัดรายการออนไลน์เชิญต่อนอกจอทีวีคุณผู้ชมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจนะครับอมรินทร์ไลฟ์เอาไว้ได้เลย
นี่นะคุณผู้ชมชื่อนี้นะ
ขึ้นหน้าจอแล้ว 8:50 นาทีเดี๋ยวเราจะลุกจากโต๊ะเนี้ยไปที่ห้องข่าวอีกห้องหนึ่งแล้วก็ไลฟ์ประเด็นในพื้นที่ออนไลน์นะครับจุๆยาวๆไปครึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับติดตามกันได้เชิญต่อนอกจอทีวี
ค่ะ
8:50 นาทีทาง Facebook อมรินทร์ไลฟ์นะครับส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเราเอาภาพส่งท้ายพาคุณผู้ชมไปดูนาทีที่ทหารช่วยสร้างความมั่นใจหลังเข้าไปเก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่บ้านหนองจานก็ยืนจับมือเรียงแถวเดินเรียงหน้ากระดานให้ดูเลยว่าพื้นที่เหล่านี้คนไทยสามารถเดินได้ด้วยความมั่นใจแล้วนะครับฝากภาพ
មិនដែលបានសុំភាគីថៃបើកច្រកវិញ។
นี้เอาไว้ด้วยส่วนเรา3คนลาไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกัน 5:30 เหมือนเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ